สนุก ชอบมากเพราะว่าอย่างน้อยมีบางคำที่ตัวเองออกเสียงผิดอยู่ทุกวันนี้เวลาคุยกับที่บริษัทจริงๆก็ออกผิดนะแต่ฝรั่งรู้เรื่องได้ไงก็ไม่รู้นะคะแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่ากล้ามากขึ้นที่จะ ออกเสียงออกมาแล้วก็พูดแล้วก็สนุกด้วยคือมันเป็นการเรียนภาษาอังกฤษที่สนุกอย่างที่บอก เกมไม่ยากค่ะเกมไม่คิดว่าเล่นเกมไม่ยากแต่มันเหมือนฝึกความกล้าที่จะพูดออกเสียงมากกว่าทุกวันนี้เราเหมือนเราไม่กล้าที่จะออกเสียง หรือออกเสียงเนี่ยจริงๆแล้วออกเสียงผิดแล้วเราก็ไม่เคยมาคิดว่าต้องมาเปิดดูว่าเราออกเสียงผิดหรือเปล่าเพราะเราก็ดูเหมือนเขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูดเวลาที่เราอยู่ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้าเราแต่บางทีเขาอาจจะพยายามเข้าใจเราก็ได้นะจริงๆแล้วมันผิดอ่ะจริงๆเราควรจะออกเสียงให้ถูกต้อง
ก็รู้สึกสนุกอะค่ะ ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะยาก แต่พอมาเล่นแล้ว เหมือนมีทุกคนช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยกันพูดคำศัพท์คำนั้น แล้วเราก็รู้สึกว่ามันสนุก บางครั้งคำศัพท์ บางคำเราอาจจะพูดผิดมาตั้งแต่ แรกเลย แล้วทีนี้พอมา ลองมาเล่นดูแล้วเนี่ย เออเราเออคำนี้ ปรากฏว่าเฮ้ยเราอ่านผิดมาตลอดเลย แต่พอมาวันนี้เราก็เลยได้เข้าใจว่า เราจะมีการพูดทุกคนจะช่วยกันในการเล่นน่ะค่ะพอเราพูดแล้วเราจะ พูดในคำที่ถูกต้องอ่านออกเสียงถูกต้องสนุกดีค่ะ เล่นเกมไม่ยากเลยค่ะแรกๆจะกลัว สิ่งที่กลัวตอนแรกคือกลัวว่าเราจะพูดคำศัพท์คำนั้นผิด แต่พอเมื่อทุกคนช่วยกันมันทำให้ความกลัวตรงนั้นน่ะมันทลายลงไปแล้วก็เลย เราก็ยอมรับว่าเอ๊ะคำศัพท์ที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันผิดแต่พอเรามาคุยๆกันมีเพื่อนช่วยกันมันทำให้เราพูดคำศัพท์ที่ถูกต้องเราก็จะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น
ดีค่ะสนุกแล้วก็เหมือนได้ฝึก
เขาเดินเดินสอนมาว่างัวเวลาเขาจะพูดงัว
ได้ฝึกภาษาแบบ
ก็งัวงัวอยู่นั่นแหละ
ได้สำเนียงชัดมากขึ้นแล้วก็ รู้สึกสนุกเพราะเคยซื้อการ์ดเนี้ยไปแล้วเล่นคนเดียว เล่นคนเดียว <laughs> เล่นคนเดียวแล้วก็ เล่นแล้วก็เปิดอีกอะค่ะคู่กันไปคู่กันไปแล้ว เบื่อแล้วก็เลิกเล่นไปจนวันนี้คุณบิ๊กเปิดให้มาฟรีก็เลยลองมาปุ๊บมาจับกลุ่มกับเพื่อนดูก็เลย รู้ว่าอ๋อถ้าเล่นเป็นขั้นตอนระบบเนี้ยมันจะสนุกกว่าเล่นคนเดียวแล้วก็ได้เพื่อนเพิ่ม3คนที่อยู่ใกล้บ้านใกล้ๆบ้านก็เลยนัดกันว่าเดี๋ยวจะทุกๆวันเสาร์จะไปจับกลุ่มเล่นกันก็อาจจะพาน้องมาเล่นเพิ่มหรือว่าถ้าเราเล่นได้แข็งแรงมากกว่านี้ เราอาจจะเอาไปหัดกับเพื่อนที่ทำงานชวนเพื่อนที่ทำงานเล่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณบิ๊กที่เปิดอันนี้ให้เล่นค่ะทำให้เราได้เพื่อนมากขึ้นได้ความรู้มากขึ้นได้รู้เทคนิคการเล่นมากขึ้นอย่างเงี้ยเล่นไม่ยากค่ะเล่นแค่คุณบิ๊กอธิบายครั้งแรกก็เข้าใจเลยอะค่ะเล่นไม่ยากเล่นง่ายมาก เห็นชัดอย่างวันนี้ค่ะคือฝึกกับพี่ๆเขาอะค่ะอย่างศัพท์บางตัวอย่างเงี้ย เข้าใจว่าพูดอย่างนี้พุท เขาบอกว่าพูดเนี่ยเป็นภาษาพูดถ้าแบบพุทอย่างเงี้ยเราถึงจะรู้ว่าอ๋อคือที่พูดกับ เจ้านายที่บริษัทอะค่ะ ไม่เคยพูดให้แกได้เข้าใจเลยเพราะว่าทั้งที่พูดว่าเข้าใจว่าถูกแล้วแกฟังไม่รู้เรื่องแต่พอมาวันนี้อ๋อมันต้องมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มากขึ้น ก็คิดว่าถ้าเราไปหัดอย่างนี้หรือเล่นกับเพื่อนมากๆอย่างเงี้ย ถ้าเล่นกันบ่อยๆความถี่เยอะๆอะ อย่างมากก็2-3 เดือนก็น่าจะได้สำเนียงมากขึ้นเหมือนแบบเราคงจะได้พูดได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ